One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้โคสุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่องหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ทักทายวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่อากาศไม่เป็นใจเลยค่ะ ขอบ่นเรื่องอากาศก่อนหน่อยนึงนะคะ ทั้งลมทั้งฝนทั้งหนาวจะฤดูไหนฤดูหนึ่งก็ไม่เอานะคะแต่อากาศก็สูงถึง เก้า องศาอยู่ค่ะ สักครู่เดียวโตโต้ก็ออกไปเดินไปเหินหรือว่าไปตลาดนิดหนึ่งนะคะ ซื้อของกินของใช้หน่อยนึงค่ะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการทำงานเมืองนอกแล้วนะคะเมื่อวานนะคะ แต่ก็มีหลากหลายคนถามโตโต้มาเหมือนกันว่าการทำงานเมืองนอกการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกเมืองนา ทำยังไงให้เราไม่รู้สึกเบื่อ หรือว่าทำยังไงให้เราทำงาน เข้ากับเพื่อนที่ต่างประเทศหรือที่เมืองนอกที่ทำงานด้วยกันได้ ที่จะแนะนำจริงๆสำหรับการมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกหรือว่าทำงานที่เมืองนอกนะคะ เรา ลดอีโก้ลงนะคะอีโก้ทางเมืองไทยเราจะเป็นอะไรมาก็ช่าง เราวางไว้ก่อน เรียกง่ายๆก็คือว่าถอดหัวโขนทางเมืองไทยออกก่อนนะคะ เราจะเคยเป็น ผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นครูเป็นอะไรมา จากทางเมืองไทยเราเราก็วางไว้ก่อนนะคะพอเรามาเริ่มใหม่ ใช้ชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่ประเทศใหม่สังคมใหม่วัฒนธรรมใหม่ๆเราก็ต้อง วางของเก่าไว้ก่อนอย่าไปยึดติดกับอดีตนะคะ เราก็ปล่อยตัวเองค่อยเริ่มต้นใหม่ค่อยก้าวไปทีละขั้นทีละตอนของประเทศเขาแล้วก็ค่อยดูค่อยหาโอกาสแล้วก็อ่านเกมต่างๆเวลาเราออกไปเจอสังคมข้างนอกนะคะ ถ้าเรายึดติดว่าฉันเคยเป็นครูมาเคยเป็นพยาบาลเคยเป็นอะไรทางเมืองไทยมา เราสามารถมาต่อยอดได้ถ้าอยาก ได้วิชาชีพเดิมอาชีพเดิมที่เราเคยทำมาจากทางเมืองไทย แต่อย่างฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เขาก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะการที่จะมาเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นผู้ช่วยหรือเป็นอะไรที่เราเคยทำทางเมืองไทยมา เราก็ต้องมาเรียนที่นี่อีกอย่างน้อยปีสองปีภาษาอะไรทางบ้านเขาเพิ่มอีกหลายอย่างแต่ถ้าเรา อายุยังน้อยถ้าคนอายุยังน้อยก็ การเรียนก็ถือว่าดีนะคะถ้ามีโอกาสแต่ตอนที่เรามาใหม่ๆนี่ถ้าอยากทำงาน งานอะไรเราก็ทำไปก่อน เหมือนโตโต้เองก็ไม่เคยยึดติดนะคะว่าตัวตัวเองเคยเป็นอะไรมาเคยทำงานอะไรทางเมืองไทยมา จริงๆแล้วโตโต้เองก็เคยเป็นผู้จัดการนะคะอยู่ที่พัทยา สามสี่ ปีได้เป็นผู้จัดการกึ่งบาร์กึ่งคาเฟ่กึ่งร้านอาหาร แต่เราก็ไม่ได้ยึดติดตรงนั้นแต่เราก็ได้ประสบการณ์มาว่าหนึ่งเราเคยเป็น ดูแลลูกน้อง สามสิบสี่สิบ คนนะเราก็จะได้รู้ว่าการที่เราเข้าไปกับสังคมใหม่ๆ เราเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วการเป็นลูกจ้างเป็น หัวหน้างานเป็นยังไงนะคะเราก็จะง่ายเวลาเราไปเข้ากับสังคมใหม่ๆของฝรั่งมังค่าเขา แต่โตโต้เองตอนทำงานโรงงานพูดให้ฟังนิดนึงนะคะตอนทำงานโรงงานเข้าไปใหม่ๆความที่เราเป็นคนไทยเราติดนิสัยเกรงใจหัวหน้างาน เกรงใจผู้จัดการ เกรงใจเจ้าของบริษัท เราก็ถ้าเดินผ่านหัวหน้าหรือว่าเจ้านงเจ้านายเราก็จะชอบ นอบน้อมแต่เขาก็เป็นกันเองนะครับฝรั่งเขาถือว่า ความเท่าเทียมกันสำคัญที่สุดนะคะฝั่งทางยุโรปเขาถือว่าเป็นคนเหมือนกัน ตอนที่โตโต้ยืนทำงานที่บริษัท ฝ่ายผลิตนะคะอยู่ที่เครื่องจักรแล้วก็ของมันก็ไหลมาตามสะพานนะคะตามสายพานนะคะเราก็แพ็คแพ็คแพ็คไป เวลางานเร่ง ผู้อำนวยการโรงงานหรือว่าลูกชายเจ้าของโรงงานมายืนแพ็คของช่วยโตโต้ โตโต้ทั้งสั่นทั้งตื่นเต้นนะครับเพราะว่าความที่เขาเป็นเจ้าของโรงงานความที่เจ้าของเขาเป็นผู้อำนวยการโรงงานเขามายืนแพ็คยืนช่วยเราเขาก็ทำทุกอย่างผู้จัดการผู้อำนวยการเจ้าของโรงงาน เขาทำด้วยกันกับเราหมดถ้าเขาเดินมาเห็นเราทำอะไรไม่ทันเขาหยิบเขาทำแต่ความที่เราเคยเกรงใจไงคะเราเคยเห็นเจ้านงเจ้านายทางบ้านเราหัวหน้างานส่วนมากจะสบายนะคะยิ่งเจ้านายเจ้าของร้านอาหารที่โตโต้เคยทำ มาแต่ละครั้งก็มีแต่มานั่ง มานั่งดูการทำงานของเราแล้วก็ เราก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรไปเราเคยติดภาพตรงนั้น แต่ที่เมืองนอกไม่ใช่ คนทำงาน เท่าเทียมกันหมดนะคะจะเป็นผู้จัดการเป็นอะไรก็ช่างถ้าเขาเห็นงานเร่งเขาก็ทำกับเราหมด ผู้ผู้อำนวยการกับผู้จัดการโรงงานที่โตโต้เคยทำนะโอ้ยเห็นเขาเดินทั้งวันแล้วก็ก็ทำช่วยพนักงานหลากหลายอย่างแทบทุกแผนกเขาเดินไปเห็นเขาทำตลอดเรายังว่าโอ้ตายตายผู้อำนวยการโรงงานผู้จัดการโรงงานเขาทำยิ่งกว่าเราอีกนะคะเขาก็เขาบอกแต่ว่าเธออย่าตื่นเต้นนะเธออย่าสั่นนะอะไรเขาก็จะแซวเราไงแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็จะแซวตายแล้วโตโต้วันนี้ เนื้อหอมนะจ๊ะผู้จัดการโรงงานผู้อำนวยการโรงงานมายืนขนาบข้างเราก็จะสั่นไปบ้างเป็นบางครั้งนะครับเพราะเราก็ตื่นเต้นจากการที่งานเร่งอยู่แล้วเราเห็นเจ้านงเจ้านายมาอยู่ใกล้ ความที่เราเคย เกรงใจตลอดเราเห็นเจ้านงเจ้านายทางเมืองไทยเราเคยติดภาพนั้นมานะครับแต่ทีนี้ พอเราปล่อยวางเราไม่ยึดติดขนาดเขาเป็นระดับนี้เขาก็มายังมายืนแพ็คของยืนทำงานข้างเคียงกับเราเป็นเพื่อนกับเราเขาก็คุยถามสารทุกข์สุขดิบเมืองทงเมืองไทยเป็นยังไงแบบไหนเขาก็ถามเรานะคะ แต่ก็โอเคถ้าเราถอดหัวโขนทางเมืองไทยตำแหน่งไหนก็ช่างถ้าเราถอดไว้แล้วเรามาอยู่กับแฟนอยู่กับสามีเราหรือว่าเราคิดว่าจะมาทำงานมาหาเงิน อะไรต่างๆเป้าหมายของเราที่มาเรามาอยู่เมืองนอกถ้าเราคิดดีแล้วเราก็ อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะพยายามเป็นน้ำไม่เต็มแก้วค่อยซึมซับค่อยเรียนรู้กับเขาไปฝรั่งบางครั้งเขาก็สอนเราดีนะคะเราเข้าไปจะไปเจอหัวหน้างานดีๆแผนกดีๆเนี่ยเขาก็สอนทำนู่นทำนี่ดีแล้วก็เราเห็นคนหลากหลายประเทศนะคะจริงๆแล้วเขาจะเรียกเราว่าต่างด้าวหรือว่าเรียกเราว่าอะไรก็ช่างเพราะเราก็คือต่างด้าวจริงๆต่างถิ่นต่างแดนมาอยู่เมืองนอกอย่างโตโต้เองก็แต่ทุกวันนี้ก็ถือสัญชาติทั้งเนเธอร์แลนด์ทั้งไทยแลนด์เรานะคะก็ถือว่าดีอยู่ค่ะแล้วแต่แต่ละคนจะเลือกเอานะคะว่าจะถือไม่ถือจะขอไม่ขอเพราะว่าการขอสัญชาติก็ใช้เงินเยอะนะคะกว่าจะได้แล้วก็หลักการมันก็หลายอย่างเช่นกันนะคะวันหลังจะคุยเรื่องสัญชาติให้ฟังนะคะกว่าจะได้มาเป็นขั้นตอนแบบไหนบ้างในช่วงที่โตโต้มาอยู่ เจ็ดแปด ปีนี้นะคะเพราะว่ากฎหมายมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเขาก็ไม่อยากให้คนต่างถิ่นต่างด้าวแห่มาอยู่ประเทศเขาเยอะกฎหมายมันก็บล็อกบล็อกบล็อกแบบนี้แบบนี้ขึ้นมาหลากหลายเรื่องนะคะ นี่แหละค่ะลดอีโก้ลงลดหัวโขนทางเมืองไทยลงเรามาทำงานที่เมืองนอกเราก็จะได้สบายอย่ายึดติดว่าเราเคยเป็นนู่นเป็นนี่มา โตโต้เองก็เริ่มเลยค่ะตั้งแต่งานทำความสะอาดเป็นแม่บ้านโรงแรมอย่างเมื่อวานก็คุยไปนะครับเป็นแม่บ้านโรงแรมทั้งกึ่งเดินกึ่งวิ่งทั้งดูดฝุ่นทั้งปูเตียงทั้งสารพัดเหงื่อท่วมตัวแต่ทำงานที่นั่นได้ ก็ให้ทำวันละสองสามชั่วโมงเองนะคะเหงื่อใครไหลย้อยที่เราเสียไป เราก็เลยเลือกไปทำงานโรงงาน แปดเก้า ชั่วโมงเพราะว่าเมืองนอกเขาจ่าย ค่าแรงเป็นชั่วโมงนะคะอย่างน้อยก็เกือบห้าร้อยบาทณตอนนั้นนะคะตอนนี้ก็ ค่าแรงก็ขึ้นมาบ้างแล้วก็ชั่วโมงละห้าร้อย หกร้อยก็ว่ากันไป นะคะเราก็เลยยอมไปเข้างานโรงงานดีกว่า แปดเก้า ชั่วโมงดีกว่าทำงานแม่บ้านโรงแรมวันละสอง สาม สี่ชั่วโมงแต่ แรงที่เราเสียไปเนี่ยมันเยอะมากเราก็เลยได้ประสบการณ์นะคะแต่ละที่เราถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะถ้าเราไม่เคยทำเราก็จะพูดไม่ได้ นะคะถ้าเราไม่เคยเห็นเคยสัมผัสเราก็จะพูดกับเขาไม่รู้เรื่องก็ว่าได้นะคะ ลดอีโก้ลงลดหัวโขนทางเมืองไทยลงพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะจะงานทำความสะอาดงานไหนก็ช่างนะคะถือว่าคนทำงานเท่านั้นเป็นคนที่มีคุณค่าเราได้เสียภาษีให้ประเทศชาติเขาเขาได้เห็นว่าเราเป็นคนมีงานมีการทำ อย่างพ่อแม่พี่น้องของพ่อใหญ่เอง แกก็ไม่เคยว่านะเขาไม่เคยซักไซ้ไล่เลียงว่าโตโต้ทำงานอะไรแบบไหนแต่เขาถามว่าทำงานอะไรก็ถามอยู่พอบอกว่าทำงานโรงงานก็ ก็โอเคไปเขาไม่เคยมาคิดเล็กคิดน้อยนะคะอย่างเพื่อนฝูงเวลามาเข้าสังคมกันเพื่อนของพ่อใหญ่นี่ทำไอ้ก่อสร้างบ้างทำถนนหนทางบ้างทำ สารพัดสารเพงานดีไม่ดีเขาก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันหมดคุณจะเป็นนายพันนายพลตำรวจเป็นอะไรก็ช่างเวลามาร่วมวงสนทนามาสมาคมกาแฟหรือมามาสังสรรค์กันเขาจะไม่แบกตำแหน่งอะไรมาด้วยเลยนะคะเขามีแต่ความเฮฮาแต่ความเท่าเทียมกันเขาจะไม่ให้คนไหนคนหนึ่งรู้สึกด้อยกว่ากันเลยเพราะว่าสังคมฝรั่งเขามอง คนในความเป็นคนนะคะเขาไม่ได้จำกัด ความเท่าเทียมกันนี่สำคัญที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนพอเรามาสัมผัสสังคมของฝรั่งแล้วเราก็เลยเออมันไม่ได้เหลื่อมล้ำมันไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอีนู่นอีนี่เคยเป็นนี่เป็นนั่นเขาไม่เคยมาขุดอดีตกันขึ้นมานะคะขนาดแต่ก่อนแฟนยังไม่เชื่อเลยว่าเราเคยเป็นผู้จัดการมาก่อนแกก็ไม่เชื่อโตโต้นะคะแต่พอเห็นคำพูดคำจาเห็นการ กระทำต่างๆนะคะเราก็บางครั้งเราก็เป็นผู้นำมากกว่าแกในบางเรื่องนะคะมีความคิดความอ่านชัดเจนนะคะการใช้ชีวิตกับฝรั่งมังค่าความชัดเจนสำคัญที่สุดนะคะชัดเจนตั้งแต่ต้นทุกเรื่องตั้งแต่ก้าวเข้ามาจะเป็นชีวิตคู่กันเรื่องเงินเรื่องทองมันยิ่งเรื่องสำคัญใหญ่จะแบบไหนแบบไหนแบบไหนเราก็ชี้แจงให้แฟนเราเข้าใจกันก่อนล่วงหน้านะครับเพราะฝรั่งส่วนมากเขาชอบความชัดเจนเปิดเผยต่อกัน ความซื่อสัตย์นะคะ นี่แหละค่ะเรื่องนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะว่าการทำงานเมืองนอกเมืองนาเป็นแบบไหนถ้าเรา ถอดหัวโขนทางเมืองไทยออกเราก็เริ่มต้นทำงาน ได้ทุกที่นะคะสะดวกสบายกับเราด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคะทั้งมาดามสายฟอไม่สายฟอแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า